สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันณภาพรช่างกลค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA จัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี รวมพลังจิตอาสา ส่งมอบความปลอดภัยด้านไฟฟ้า ให้แก่โรงเรียนเป้าหมาย หกสิบ แห่งทั่วประเทศค่ะ กิจกรรมจิตอาสาเปิดเทอมปลอดภัยใช้ไฟ PEA เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จัดขึ้นที่โรงเรียนวัดศิลามูล ตำบลหินมูล อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐม ภายใต้โครงการ PEA หกสิบ ปี ส่งมอบการให้ หกสิบ โรงเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมด้านระบบไฟฟ้าภายในโรงเรียน ให้มีความปลอดภัยก่อนเปิดเรียนภาคการศึกษาใหม่ และรณรงค์ป้องกันตนเองจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในสถานศึกษาโดยกิจกรรมนี้จัดขึ้นพร้อมกันทั่วประเทศ โดยนายสมพงษ์ปรีเปรม ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยผู้บริหาร พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และประชาชนจิตอาสา ได้ร่วมการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ต่อหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้เปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการ พร้อมมอบป้ายสนับสนุนตู้น้ำดื่ม ชุดตัดไฟรั่ว อาร์ ซี ดี เจลล้างมือ อุปกรณ์กีฬา ให้แก่ผู้อำนวยการและคณะครูโรงเรียนวัดศิลามูล โอกาสนี้คณะแม่บ้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ชมรมผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสามภาคกลางจังหวัดนครปฐม ผู้บริหารและพนักงานได้มอบทุนอาหารกลางวันจำนวน สามหมื่น บาทให้แก่เด็กนักเรียนด้วย
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จะมีโครงการที่จะ ช่วยเหลือนักเรียนนะครับที่จะเปิดเทอมในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะครับให้มีระบบไฟฟ้าในโรงเรียนมีความปลอดภัยนะครับเพราะว่าโรงเรียนปิดเนี่ยเป็นเวลานานค่อนข้างจะนานสายไฟฟ้าระบบไฟฟ้าอาจจะไม่มีความปลอดภัยการไฟฟ้าก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมาช่วยเหลือโรงเรียนทั้งหมดหกสิบโรงเรียนทั่วประเทศนะครับให้มีระบบไฟฟ้าที่มีความมั่นคงมีความปลอดภัยเด็กๆมาโรงเรียนเนี่ยพ่อแม่ก็มั่นใจได้ว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อน้องๆเขาครับ
โรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่นานแล้วตั้งแต่สองสี่เจ็ดเจ็ด นี้สายไฟก็เก่าที่ทางไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็มาช่วยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็ช่วยเปลี่ยนหลอดไฟใหม่หมดแล้วก็ ให้ทุนอาหารกลางวัน แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเด็กว่าวิธีการป้องกันภัยอันตรายจากไฟฟ้า
โรงเรียนวัดศิลามูลแห่งนี้เปิดการเรียนการสอนระดับชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด คน ครู สิบสี่ คน บุคลากร สี่ คน ซึ่งเป็นหนึ่งใน หกสิบ โรงเรียนที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้คัดเลือกมาดำเนินการปรับปรุงระบบไฟฟ้าและตรวจสอบความปลอดภัยก่อนวันเปิดภาคเรียน เช่น เปลี่ยนสายไฟที่เสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุไฟฟ้าลัดวงจร เปลี่ยนหลอดไฟ แอล อี ดี จำนวน ห้าสิบ หลอด ติดตั้งตู้น้ำดื่ม สอง จุด แบบ สี่ ก๊อก และ สอง ก๊อก พร้อมชุดตัดไฟรั่ว อาร์ ซี ดี และอบรมให้ความรู้เรื่องการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย พร้อมกันนี้ยังได้มอบอุปกรณ์ขาเหยียบขวดเจลจำนวน สาม ชุด พร้อมกับเจลล้างมือเพื่อดูแลสุขอนามัยของครูและนักเรียน รวมถึงจัดหาอุปกรณ์กีฬาจำนวนหนึ่งมามอบให้ด้วย และในช่วงสุดท้ายของกิจกรรม ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และคณะแม่บ้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ยังได้ร่วมการปลูกต้นรวงผึ้งที่บริเวณสนามฟุตบอลภายในโรงเรียนอีกด้วยค่ะ PEA พร้อมส่งเสริมกิจกรรมด้านการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชน โดยเฉพาะด้านการดูแลความปลอดภัยในระบบไฟฟ้าในสถานศึกษา เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ครูผู้ปกครองนักเรียนและบุคลากรที่เกี่ยวข้อง หลังจากที่ต้องหยุดการเรียนการสอนเป็นเวลานาน อาจทำให้ระบบไฟฟ้าชำรุดและเสียหายได้ค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันณภาพรช่างกล ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ